คะย้อนกลับไปตลอด สามสิบสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นกลุ่มมวลชนที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มต่อต้านระบอบทักษิณนะคะที่มีจุดยืนต้องการต่อต้านรัฐบาลชุมนุมกันมาในช่วง สาม สัปดาห์แต่จุดที่เป็นดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์นะคะก็คือวันนัดชุมนุมใหญ่เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้เห็นจำนวนมหาชนมากมายมหาศาลนะคะชุมนุมกันโดยรอบเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ แต่ดูเหมือนเมื่อเกิดความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้นะคะกับการกระจายมวลชนไปตามพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าสำนักราชการหลายๆแห่งนะคะ ในสายตาของนักสังเกตการณ์ทางการเมืองเริ่มที่จะตั้งคำถามว่า ขณะนี้เป้าหมายของกลุ่มมวลชนจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรถ้าเดินทางตามแนวทางที่กำลังเกิดขึ้นติดตามรายงานจากคุณวราวิช ชิมมณีค่ะ
นับจากวันที่สภาผู้แทนราษฎรผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมเช้ามืดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เสียงนกหวีดจากภาคธุรกิจความเคลื่อนไหวจากสถาบันการศึกษาและอีกหลายภาคส่วนคัดค้านกฎหมายฉบับนี้พร้อมหน้า ในขณะที่เวทีของพรรคประชาธิปัตย์เริ่มต้นที่สถานีรถไฟสามเสนก่อนจะเคลื่อนมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นจุดศูนย์รวมการชุมนุมใหญ่รวมผู้คนที่ต่อต้านเรื่องเดียวกัน แม้ร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกวุฒิสภาโหวตคว่ำไปแล้วแต่กระแสต่อต้านรัฐบาลเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบยังมีต่อเนื่อง นำมาสู่การนัดชุมนุมใหญ่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเต็มพื้นที่รอบบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถึงสนามหลวงสะพานพระปิ่นเกล้าจนได้รับการขนานนามว่าเป็นการชุมนุมทางการเมืองใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งแม้จำนวนผู้ชุมนุมยังเป็นข้อถกเถียงว่าแค่หลักหมื่นตามที่ฝ่ายความมั่นคงประเมินหรือหลักล้านตามที่แกนนำกล่าวอ้าง แต่สถานการณ์ดูเหมือนจะพลิกผันไปทันทีเมื่อแกนนำประกาศแผนเคลื่อนขบวนไปยัง สิบสาม หน่วยงานทั้งราชการและสถานีโทรทัศน์เลยเถิดเป็นการยึดกระทรวงการคลังยึดกระทรวงการต่างประเทศ
ต่อไปก็เป็นเรื่องของมวลมหาประชาชนส่วนที่เหลือในจังหวัดต่างๆซึ่งจะต้อง ดำเนินการ ต่อสถานที่ราชการต่างๆในลักษณะเดียวกัน คือโดยสงบสันติปราศจากอาวุธ เพื่อให้ ระบอบทักษิณไม่สามารถจะทำงานได้อีกต่อไป
หรือภาพที่ผู้ชุมนุมรอพบนายสรยุทธสุทัศนจินดาที่ช่องสามเรียกร้องให้ขอโทษและเป่านกหวีดเมื่อวานนี้
ขอให้คุณสรยุทธ์อ่ะพูดนิดนึงค่ะว่าคุณสรยุทธ์จะทำเป็นกลาง
และวันนี้ยึดกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการท่องเที่ยวแม้แกนนำอ้างว่านี่คือการเคลื่อนไหวสันติปราศจากอาวุธแต่ดูเหมือนภาพลักษณ์ของการชุมนุมภายใต้การนำของอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์มีความเสี่ยงที่จะล้ำเส้นในสายตาผู้สังเกตการณ์การชุมนุม
เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องมองถัดไปว่าเมื่อต้องการแสดงมาตรการกดดันแล้วเนี่ยเป็นการแสดงมาตรการโดยใช้ความรุนแรงหรือไม่
ครับ
ถ้ามีขึ้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่สันติวิธีแล้วแต่จนในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลหลักฐานเนี่ยมันจะมีแค่ข้อมูลหลักฐานว่ามีการไปปิดล้อมตัดน้ำตัดไฟกด
ครับ
แล้วก็ไปถึงขั้นนั้นแต่ว่าถ้าล้ำเส้นไปกว่านั้นจะมีปัญหาชัดเจนแน่ๆว่ามันไม่ใช่สันติวิธีแล้วตอนนี้เนี่ยถือว่าปริ่มๆคาบลูกคาบดอกอยู่ครับจุดที่เป็นคลายแล้วก็เป็นจุดที่สร้างความกังวลกับทาง
ครับ
Human Rights Watch อย่างมากก็คือกรณีของช่องสามที่มีการเรียกให้ คุณสรยุทธสุทัศนจินดา มาจากอาคารสองครั้งแล้วในครั้งสุดท้ายเนี่ย การแสดงพฤติกรรมที่พูดตรงๆว่าคือการกดดันบีบบังคับกันซึ่ง คุณสรยุทธ์จำเป็นต้องรับนกหวีดมาเป่านั่นก็คือการคุกคามสื่อ
สื่อมวลชนอิสระอย่างนายสมเกียรติอ่อนวิมลที่ประกาศตัวอยู่ตรงข้ามกับสิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณเสนอให้เปลี่ยนผู้นำการชุมนุมหรือให้ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมอารยะขัดขืนกับแกนนำ ความเห็นเหล่านี้อาจสะท้อนให้เห็นปลายทางของการต่อสู้ แม้การกดดันรัฐบาลผ่านหน่วยงานราชการต่างๆอาจจะได้ผลในทางยุทธวิธีทำให้รัฐบาลเจออุปสรรคในการบริหารประเทศ แต่โอกาสที่จะได้รับแรงสนับสนุนลักษณะนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ นี่คือความท้าทายของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำการชุมนุมอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์วราวิชิมณีไทย พี บี เอส รายงาน